ว้าว เดี๋ยวผมดันเดี๋ยวผมดัน ผู้โดยสารหรือว่าศิลปิน ยกครับ
สวย
เคลียร์เคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์
จบละจบละจบละ
เป็นผู้โดยสารอนาถาอีกแล้ว
เคยบินไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ที่
รอบที่3แล้วครับผม
วัน
นี้ได้เล่นหลายรอบ
ได้บิน3รอบเลยวันนี้
ตื่นเต้น
เฮ้ยไม่ต้องห่วงผมขนาดไม่ได้บินยังตื่นเต้นเลย
หนูกลัว
รู้สึกว่าแป๊บเดียวเองเพราะว่าสนุก
รู้สึกอยากบินนานกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ อยากลงไม่ลงมาเลยหายไปเลย
ไป
กลัวไหม
ไม่กลัวแล้วสนุกดี
มันสลับก้านหมดสลับพลิกอีกด้านหนึ่งมัน
โอเค
ดูแลจะใส่อย่างดีครับ
พอดีลม
กับผู้โดยสารไม่สนใจเลย
ไม่มีใครช่วยหนูเลยไม่มีใครดูว่ามึงใส่ดีหรือยัง
เดี๋ยวมันเขาเรียกว่า จบละจบละจบละ
เป็นผู้โดยสารอนาถาอีกแล้ว
ฝั่งนี้บ้าง
ไม่ต้องล็อกชิดเลยค่ะจะได้ดึงออกมาง่ายๆเปิดได้เลยแล้วลา
โอเค นี่เขา3รอบที่เขาบินครั้งที่3แล้ว
เคยบินแล้ว
เขามีเช็คที่เหรียญนะ
ต้องเทส
พี่มานี่ว่ะคนแรก
นี่ครั้งแรกเลยเป็นไงบ้างครับ
น่าตื่นเต้นใจเต้นปุ๊บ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 
ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงอุปกรณ์เราเก่าแต่นักบินเราใหม่ครับ
ใหม่คะ
คนนี้ครับใหม่มากนักบินดูดิ ยังเด็กยังหนุ่มอยู่เลย เคยบินไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
สู้
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ไม่ต้องกลัวครับพี่เอ มือแบบใหม่มาก
หน้ากระเป๋าแบบนี้นะฮะ
ดูพี่เอหน้าตื่นเต้นกว่าน้องอีกหน้านักบินตื่นเต้นกว่าผู้โดยสารอีก ผู้ช่วยนี้ตื่นเต้นไหมครับเนี่ย
ตื่นเต้นมากครับไม่ได้บินนานแล้วเหมือนกันขนาดไปช่วยยังตื่นเต้นเลยครับ
ครั้งแรกเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ก็ครั้งแรกหมด
ผมเป๋เลยครับตอนนี้
สนใจอยากบินไหมครับเนี่ย
ไม่
เห็นแล้ว
กลัว
ไม่กล้าเลยใช่ไหมครับ
กลัวเยี่ยวลาดแน่ๆเยี่ยวลาดแน่
ๆนี่ขึ้นไปแล้วจะลืมเลยจะลืม
ลืมชีวิตตัวเอง
ลืมความกลัวเลยครับ
รอบที่สามแล้วครับผม
สามคนนี้
วันนี้ได้เล่นหลายรอบ
ได้บิน3รอบเลยวันนี้
ได้สัมผัสนักบินทุกคน
สามคนใช่ คือถ้าเที่ยวนี้
สามหนุ่มสามมุม
สำเร็จไหม
แล้วเที่ยวนี้ก็เหลืออีกคนหนึ่งก็ไม่เป็นไรยังเหลือเอกกับผมสองคน
ถ้าผมไปบินแล้วคุณห้ามพาแฟนผมไปบินผมบอกก่อนนะผมจะเก็บเพราะว่าเดี๋ยวผมพาเขาบินเองคุณห้ามนะ
ช่วงที่ผมไม่อยู่ไอ้นี่ถ่ายรูปเดี๋ยวตีได้ด้วยถ่ายวิดีโอไงมั่งครับ
ตื่นเต้น
เฮ้ยไม่ต้องห่วงผมขนาดไม่ได้บินยังตื่นเต้นเลย โอเคไปครับ
ได้ยินว่าจะ
นักบินรอแล้วครับ
ฝากบอกอะไรพี่อ้นไหมครับ บอกพี่อ้น พี่อ้นไม่ต้องแล้วนะผมไปเอง
พี่อ้นเสร็จแล้วผู้โดยสารเรียบร้อย ถูกปล้น
น้องจะบอกอะไรพี่อ้นหน่อยครับนักบินคนโน้น
ไม่รู้จะบอกอะไร
รอพี่อ้นเลยเนาะเดี๋ยวเจอบนฟ้า
เพราะว่าพี่อ้นน่ะช้า
เออพี่อ้นช้าเจอกันบนฟ้า
รอนานแล้วเนี่ย
มาทั้งแม่ทั้งลูกครับน้องคนนี้เป็นดูมาจากแฟนรายการคาราวานสำราญใจ แฟนรายการของน้องชนนท์เลยมาตามมาบินที่นี่ คุณแม่พามาเหรอครับ
ใช่ค่ะแม่พามาบินไปไกลแล้ว
แล้วเป็นไงบ้างน้องบินไปแล้ว
สนุกมากค่ะบินนิ่มเลย
นี่คุณแม่ป่ะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ยายเหรอ
จ้ะ
ยังไงฝากบอกอะไรให้คุณแม่บ้าง
อย่าเมานะคะแม่
หนูเมาป่ะ
ไม่เมาค่ะ
ยอดเลยบินได้กี่นาทีครับเมื่อกี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าแป๊บเดียวเองเพราะว่าสนุก
เหรอรู้สึกอยากบินนานกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ อยากลงไม่ลงมาเลย
โอ้
หายไปเลย
ไอ้เหี้ย